รีวิวเจ้า Toyota Camry ครับผม ครับผมสวัสดีครับ ครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับก๊อฟติงลี่เบสคาร์ครับผม วันนี้เรามากันอยู่กันที่ลานกว้างของทางขนส่งสมุทรปราการเลยนะ วันนี้มาขอรีวิวรถที่นี่ซะหน่อย อากาศกำลังดีเลยร้อนร้อนหน่อยๆเย็นๆหน่อยๆนะ วันนี้ไม่มีเมฆฝนด้วยเลยถือโอกาสมารีวิวเจ้า Toyota Camry ครับผม Camry สองจุดศูนย์ G Extremo ครับผม คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบหก ครับผม ถ้าพูดถึงตัว Toyota Camry นะ ผมบอกเลยเลยว่าสมรรถภาพรถเขาดีมาก แล้วก็รถที่หรูมากเลยนะครับ ดูจากสีแล้วเนี่ยโอ้โหขาวมุกสวยๆเลยเวลาโดนแดดเนาะ ตัวนี้ สองจุดศูนย์ G Extremo เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่า รอบคัน เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวตามกันมาเลยครับผม
ก็ตอนนี้เราก็เริ่มเข้ามากันในรถเลยนะครับ ผมพาดูนะ อ่า คันนี้เป็น Toyota Extimo นะครับผม มาดูกันว่าไมล์วิ่งมาเท่าไหร่ คันนี้วิ่งมาแล้วแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับผม อ่า เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม ออกแบบโดยภายในเป็นคอนโซลลายไม้นะ สวยมากเลย เบาะหนังเดิม คอนโซลกลางสวยมาก มีจอนะครับผม ดูกันไปเรื่อยๆครับ อ่า เป็นตุ่ม push start นะครับ คันนี้ Toyota Camry Extimo จะมาพร้อมกับชุดแต่ง Extimo นะครับผม เบาะหนังภายในเป็นสีดำเย็บตัดกับ ด้ายสีแดงนะครับผม สวยมากเลย เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผม หลังคาสะอาด กระจกยังหุ้มพลาสติกอยู่เลยคันนี้ เวลาเปิด ถ้ามีไฟด้วยนะครับ เวลาเปิดกระจกมีไฟนะ สวยมาก ก็โดยรวมแล้วเขาออกแบบมาได้สวยมากเลยนะ ดูครับ กลอนประตูเดิมนะ มอกอะไรยังอยู่หมดเลย รถไม่เคยชน ไม่เคยพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาก่อนเลยนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียว มาดูข้างหลังกันบ้าง ด้านหลังเป็นออกแบบเป็นเช่นเดียวกันนะครับ เป็นหนังดำเนาะ สวยมาก แล้วก็กว้างนะครับ ภายในด้านคนนั่งหลังนี่ถือว่ากว้างมากๆเลย มีแอร์นะครับผม สามารถดึงม่านขึ้นมาได้ทั้งสองข้างนะครับผม ตัวนี้ระบบไฟฟ้าจะเป็นม่านหลังอย่างเดียวนะ ส่วนด้านข้างนี่จะต้องใช้มือดึงขึ้นมา เข้ามานั่งภายในแล้วรู้สึกว่าโอ้ย ทิวทัศน์หรือ การนั่งนี่ค่อนข้างสะดวกสบายมากเลย อ่า มีแอร์สองตัว แอร์ถือว่าเย็นใช้ได้เลยครับ มีที่จับนะครับผม สะอาดมาก ดูหรูหรา ด้านท้ายนะครับผมมีโลโก้ สองจุดศูนย์ จี นะ อ่า แล้วก็เป็นโลโก้ Toyota แล้วก็ Camry เรามาดูข้างในกันบ้างว่า อะไรอุปกรณ์อะไรครบไหม เปิดเข้ามาแล้วสะอาดมากเลยครับสำหรับเจ้า Camry คันนี้นะ เปิดขึ้นมา อ่า โอเค อุปกรณ์ครบนะครับ ด้านซ้ายเปิดออกมา ตัวนี้แม็กของเขานี่จะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเนาะ ตัว EXTERMO แม็ก EXTERMO จะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว โอเค แม่แรงครบนะครับ อ่า ปิดลบ ปึ๊บ อ่า เขาออกแบบมาช่องกลางเนี่ยจะเป็นเอาไว้สำหรับ เอื้อมมาหยิบของนะ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เรามาดูฝากระโปรงด้านหลังเป็นกระโปรงเดิมนะครับ น็อตไม่เคยขยับเลย สีขาว เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนซ้อนบ้าง นี่เป็นไงเบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้า มอกอยู่ครบ ขอบ ครบนะครับ ออกแบบมา ภาพรวมแล้วผมชอบนะสำหรับ อันนี้ เครื่องยนต์ กำลัง สองจุดศูนย์ จี เนาะตัวนี้ ถือว่าประหยัดมากเลย เป็นตัวที่คนนิยมเล่นกันนะ แบตลูกใหม่ๆเลยครับ เรามาดู mark เดิมนะ mark เดิม เม็ดอาร์คเดิมนะ ไม่เคยผ่านการชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำมาเลย เขาโครงเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ น็อตไม่เคยขยับฝากระโปรงเดิมนะครับ สวยมาก ถ้าท่านใดกำลังมองหารถ Camry เนี่ย แนะนำเลยครับ สำหรับคันนี้ที่ Tingley Best Car ครับผม ทักเข้ามาได้เลยนะ ติดต่อทักเข้ามาได้เลย เป็นไงครับ สวยๆเลยครับ ชอบมาก
อ่าเป็นไงกันบ้างครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Toyota Camry EXTERMO สองจุดศูนย์ G ตัวนี้ปี สองพันสิบหก ครับผม หากท่านใดชอบทักเข้ามาเลยครับ ออกรถกับเราวันนี้ครับผม หรือตอนนี้ที่ทักเข้ามาในคลิปนี้นะครับ ออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาท แถมค่าจัดค่าโอน ประกันภัยขับฟรี สี่สิบห้า วันกันไปเลยครับ และสำหรับพิเศษสำหรับเจ้า EXTERMO คันนี้นะ ผมบอกเลยว่าไม่เคยแถมที่ไหนมาก่อนเลย gift set บัตรเติมน้ำมันฟรี สามพัน บาทครับผมแถมให้ไปเลยอ่า อันนี้ สนใจทักเข้ามาผ่อนเพียงแค่ สิบสอง ใบเทาครับผม ฟรีดาวน์ศูนย์บาท ไม่ต้องใช้ตังค์สักบาทในการรับรถครับผม ในการออกรถไม่ต้องใช้ตังค์สักบาททักเข้ามาเลยครับติงลี่เบสคาร์แล้วมาดูกันว่าก๊อฟติงลี่เบสคาร์จะมารีวิวคันไหนอีก วันนี้กราบขอลากันไปก่อนนะจ๊ะ พี่น้อง จุ๊บจุ๊บ
Holy moly, moly, moly.